คืนจับได้กี่ตัว
แม่ได้200ตัว
แม่นวลนะ
เออได้200ตัว ขายไปครึ่งหนึ่ง
มันเพชรมันไม่ได้ไปโรงเรียน
<laughs> 200 ตัวมันเยอะมากเลยนะ
ไป 5 ทุ่มเนาะ โอ้คุยกัน
นัว
อาปูได้แต่สามได้ตัวผู้30ตัว
เยอะ
ไอ้บัวได้กี่ตัว
ตัวผู้30 ก็ 300
เมื่อคืนได้ทั้ งหมดกี่ตัวเมื่อคืน
แล้วก็ได้ตัวเมีย100เป็น400 บาทแบ่งกัน
โอ้เมื่อตัวเมียได้เป็นร้อยเลยเหรอ
แบ่งเงิน
เงิน
อ๋อตัวไม่จำนวนตัวน่ะได้กี่ตัวเมื่อคืนน่ะ
ให้ ลุง
ถอยไปทางนู้นอีกหน่อย
ไอ้ให้รีบ200ยายก็200 แบ่งกันวันก่อนก็แบ่งกัน
เดี๋ยว ในขั้วหนูพี่พลอยเปิดขั้วหนูสิ ไม่ใช่นั่นไส้กรอกนั่นขั้วหนู
เอากิน นี่เอา
เออ
วัวเจ้านี่เอา
ขั้วหนูลุงกินไป
นี่เสยเลย
ไส้กรอกไพลินแต่เพชรอยู่ไหนไม่รู้เพชรอยู่ทางไหนก็ไม่รู้
งานเลี้ยง
โทรหาซิว่าอยู่ตรงไหน
เฮ้ย
ยังไม่ออกมา
งานเลี้ยง
ยังไม่ออก
เรายัง
แบ่งไก่ทอดไปให้ตั้ง4-5 ชิ้นนี่
ลำบากอะเพชร
เอา
ต้มจืดหนู
เดินมากิน
เอาโอ้มากิน
แมงผมกินไม่ได้
เอาไข่
โอ้
แพ้
เอาไปพลอยกิน
ก็ห่อไปมันเช้ามันไม่ได้กิน
ลุงแพ้อะไร
ให้แมง
แมง
ให้กำบักอนุเอาไปได้เฮง
โตแล้วเนาะ
ปิดไฟรถไป รถไฟข้าว
แสบตาใช่ไหม
เบื้องแบต
เหลื่อมตา
ไม่เดี๋ยวแมงดามันไม่ตกทำไมไฟพอติดแค่หลอดเดียวเอง
มันเจนติดมันเจ็ดยังไม่ติด
มันยังไม่มืดไง
นั่นเหรอ
เออ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
มันลม
ให้พี่พลอยกินไป
พี่พลอยเจริญอาหารทุกรอบ
นี่แต่น้ำหนักมันขึ้นนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้เก็บผักนี้ไปขายให้เขา
แมง เมื่อคืน
หายยัง
ขายอ่ะ เข็ม
อร่อยนะกรอบ
นี่สิเลยนะโอ้ใส่กรอก
<laughs> ไส้กรอกเปิดกินเลย
ๆไม่อยากเชื่อว่ามันจับไปตั้ง200 ตัว
เปิดทำไมที่ลุงเปิดยากเออ เอาเปิดแล้ว
ขวดหนูก็แบ่งไว้ตั้งเยอะไอ้จอบมันก็กินแค่มันไม่กินแล้ววะไอ้จอบ
ข้อหนู
ไอ้ลิบมันกินอีกหน่อยอีกหน่อยเขาก็ไม่กิน แม่ก็ไม่กิน
เอาข้าวสวยไหมล่ะ
ก็นี่เยอะแยะพลอย
นี่แต่กิน
ตักมา
อ่ะ
ดีนะตักมาด้วย
โหตักมาเถอะหุงข้าวจนไปดูบ้านดูเมืองเขา มีข้าวเก่านั่นนี่
อุ้ยลม
ข้าวใหม่หน่อยมันหุงใส่น้ำเยอะไม่กินไม่เป็นมีแต่ทุกวันมีแต่แม่และทำกับข้าว
ลม
นี่ไอ้สองไอ้เธอเหรอคือยังได้เหรอ ใครจับแมงดามันคือช้าของเขา ไม่ปอกไข่แล้วเด็ก
ก็ไม่กินหรอกแกกินขั้วหนูแล้วแต่เด็ดเนี่ย
ชอบ ไม่จะต้องอะไรเจ้าสี
ขั้วหนู
ทำไมขมอ่ะ
ขมเหรอ
อะไรผม
อันเนี้ย
จะกินทั้งเปลือกบ่
มันไม่
ขี้มัน
<laughs>
ปูไปทำงานกินนิดเดียว
นี่ฮะ
เสียงแมงดา
ต้นตาล